ขุด Bitcoin ปี 2025 คุ้มหรือไม่คุ้มไปฟังกันครับ ต้องบอกก่อนว่าการขุด Bitcoin ในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยครับ อย่างเมื่อเดือนเมษายนในปีที่ผ่านมาก็เกิด Bitcoin Halving ครั้งล่าสุดไปแล้ว จนทำให้รางวัลการขุดเนี่ยลดลงเหลือแค่ 3.125 Bitcoin ต่อบล็อกเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะครับเมื่อไม่นานมานี้ ราคา Bitcoin เนี่ยจะทำ all time high ทะลุ 110,000 ดอลลาร์ แต่ฟังแล้วดูเหมือนจะดูดีใช่ไหมครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันความยากในการขุดก็พุ่งตามมาติดๆ ซึ่งมันก็หมายความว่าต้องใช้พลังในการขุดอย่างมหาศาล และมันก็กินไฟสุดๆเลยด้วย ซึ่งถ้าพิจารณาจากปัจจัยพวกนี้แล้วล่ะครับ อาจจะสรุปได้ว่าตอนนี้ขุด Bitcoin อาจจะคุ้มสำหรับคนที่เข้าใจในความเสี่ยง จัดการต้นทุนเก่งแล้วก็มีเงินทุนหนา แต่ว่าสำหรับนักลงทุนรายย่อยล่ะครับจะทำยังไง ถ้าทุนไม่เยอะความรู้ไม่แน่น ขุดเองอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด เราอาจจะลองมองหาทางเลือกอื่นดูก่อนก็ได้ครับ อย่างเช่น Cloud Mining ที่ไปเช่ากำลังขุดมาใช้ หรือว่าลงทุนกับ Bitcoin โดยตรงจะดีกว่าครับ แล้วถ้าใครอยากจะลงทุนกับ Bitcoin แต่ยังไม่รู้จะวางแผนยังไง ลองดูคอร์ส Lazy Trader เน้นเทรดง่ายไม่เปลืองเวลา พนักงานประจำก็ทำได้ คลิกที่ bio เลยครับ จำไว้เลยนะครับกำไรจากการขุด Bitcoin ในยุคนี้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาตลาดอย่างเดียวแล้ว ประสิทธิภาพในการขุดแล้วก็การคุมต้นทุนสำคัญกว่าเยอะเลย ใครจัดการตรงนี้ได้ก็จะอยู่รอดครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นกันว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์มากันได้เลย